ครับตอนนี้สื่อมวลชนได้ร่วมกันถ่ายภาพ
เนื่องจาก นโยบายของรัฐบาล นโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงมหาดไทยครับได้ดำเนินการเรื่องกวาดล้างยาเสพติดตอนมา ก็ได้ยาบ้าหนึ่งพันเม็ดแล้วก็มีการขยายผลไปจับกุมนายรณวิทย์ดำเนินคดีขยายผลจับกุมผู้กระทำผิดรายนี้และรายอื่นๆต่อไปซึ่งอันนี้ต้องขอชื่นชม หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เม็ดพร้อมยาไอซ์อีก ยี่สิบเจ็ดจุดสาม กรัม
รายนี้เป็น
ส่วนทางลับดำเนินการขอออกหมายจับและดำเนินการกวาดล้างเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
จะรู้จะรู้ที่มามันต้องต้องแกะแล้วส่งตรวจ
อืม
แกะแล้วดมด้วยฮะ
แกะแล้วส่งตรวจ
อาจารย์จะลองชิมสักเม็ดไหมล่ะว่ามันของจริงของปลอม เนื่องถือว่าเป็นผลงานของกองการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดระยองอย่างแท้จริงนะครับทั้งการ เครือข่ายมาได้ผู้ต้องหาสามราย มูลค่า สามสิบคูณ ประมาณอะไรนะสาม สามล้านแล้วกันยี่สิบ คูณหรือมูลค่าประมาณสามล้าน
การถือด้วย
ให้ผมถือด้วย
ไม่อะไร
เอาถุงมือมานี่ อ่า ดีครับ
กินมีใช้ตลอดปี มันจะลอยมาจากทางใต้อะ
อันนี้นี่คือแพ็คหนึ่ง
แกะดูอ่ะ
ตัว
ชิมดูว่าเป็นแป้งหรือเป็นอะไร
กินไหม
อย่างนี้ต้องสุนัขลาบราดอร์นะต้องลาบราดอร์
สดชื่น
ลาบราดอร์ดมเลย
โอ้ แท้เลย
ยาบ้า
นี่น่าจะเป็นยาบ้า
ร้อยเมตร
นิดเดียวเอง
ไอ้มันจะนิดเดียว
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ
แล้ว มีอีก
แล้วก็
ไม่มีแล้วก็จับหมดแล้ว จับหมด
เป็นผู้
จำหมดแล้ว
ไม่มี
เป็นผู้ว่าชื่นชมสืบ ยอดเยี่ยม
เนี่ยเขายอดเยี่ยมแต่